ครับเอ่อผมมายภาคภูมิครับ
สวัสดีครับ
อ่า
สนยุคนะครับ
อ่า
ปีเตอร์นะครับ
ครับ
อ่ะมาจากรางวัลวันนี้ครับที่ได้รับมา
ก็ก็ดีใจผมตื่นเต้นนะ ผมตื่นยังคงตื่นเต้นทุกครั้งที่ที่มางาน โดยเฉพาะเวลาได้รับรางวัล เพราะว่ารางวัลนี้มันเป็นเหมือนแบบทุกครั้งที่ได้รับรางวัลมันเหมือนแบบ reward ที่ทำให้ตัวผมแล้วก็ทีมงานรู้สึกรู้สึกมีกำลังใจเพิ่มขึ้น เพราะว่าเราตั้งใจทำ Shine The Series เนี่ยให้มันเป็นงานที่ดีที่สุดสำหรับคนดูดูแล้วรู้สึกมีความสุขแล้วก็ได้ได้เห็นถึงว่าความรักข้างในอ่ะมันมันไม่มีนิยามตายตัว
ครับ
ความรักที่ดีมันก็คือความรักที่ดี
ครับ
ครับอ่ะพี่สนเป็นไงบ้าง
ก็รางวัลนะครับ Cast of the Year Breakthrough Cast of the Year นะฮะ ก็ผมว่าว่าเราน่าจะเรื่องเรื่องชายของเราอ่ะ cast มาน่าจะเหมาะมากๆนะครับในแต่ละตัวละคร เพราะว่าผมมั่นใจว่าพี่ปอนเขาเลือกแล้วเลือกอีกนะครับ อยากจะให้บทบาท เพราะว่าเรื่องราวมันเกี่ยวกับเอ่อเมืองไทย 50 ปีที่แล้ว
อ่า
อ่าเป็นยุคเกี่ยวกับการอ่ามีการประท้วงนักศึกษา
อืม
มีทหารมีอะไรพวกนี้ในสมัยสมัยนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแบบเรื่อง cast เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เขา concern มากๆแล้วก็
คือคือพี่ปอนพยายาม cast เด็กใหม่ นอกวงการเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ผมก็เลยได้รับอ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่คนนี้นะคนนี้
ไม่ใช่คนนั้นคนนี้คนนี้ด้วยคนนี้ด้วย
ผมก็เลยได้รับโอกาสนะฮะก็เลยได้รับได้รับโอกาสก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะในฐานะเด็กใหม่นะครับในวงการนะฮะ
แหมได้ทีเลยนะ
ขอเล่นนิดนึง
อ่ะปีเตอร์ปีเตอร์นี่ของใหม่แท้ๆเลยเนี่ย
ก็
นี่ไม่แท้เหรอ
เอานี้ไม่แพ้เหรอ
หาว่าผมไม่แท้เหรอ
ก็ก็มีความสุขครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่อยู่นี่ก็เป็นก็รางวัลแรกที่ผมก็ได้รับในชีวิต แล้วก็ทีมทีมเราก็ภูมิใจมากที่ผมทำงานในซีรีส์นี้เราก็ happy ทุกวันเลย
ครับ
ที่ได้ทำงานใช่
กับความสำเร็จของซีรีส์เปิดออกมาแค่ EP แรกก็กลายเป็นกระแสทั่วบ้านทั่วเมืองความรู้สึกของเราในฐานะนักแสดงเป็นไงบ้างอะ
ก็สำหรับผมจริงๆมันมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างค่อนข้างใหม่ในเรื่อง outlook ก็คือภาพอะครับด้วยความ 1969 ด้วยความมีฮิปปี้มีทหารมีความหลากหลายอยู่อยู่ในเรื่องเรื่องเดียวมันเป็นเหมือนสีที่แบบหลากหลายเฉดมารวมกันในยุคที่มันมีความวินเทจเนี่ยมันมีความ challenge พอสมควรสำหรับสำหรับคนดูบางบางคนที่อาจจะรู้สึกเอ๊ะมันไกลตัวหรือเปล่า แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าพอได้ดูเองพร้อมพร้อมคนดูมาเรื่อยๆ EP หนึ่งสองสามสี่ห้าหกจนถึงตอนนี้นะฮะรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆเพราะมันไม่ได้ย่อยยาก แต่ว่ามันมันมีความละเอียดอ่อนของความรู้สึกหลากหลายแบบ ทั้งจากคู่ของ มายอาโปทั้งจากคู่ของสนยูโรรวมไปถึงการแสดงที่มันหลากหลาย หลากหลายมิติอยากให้ทุกคนมีโอกาสได้ดูเรื่องนี้จริงๆครับ
หลายหลายคนชมเรื่อง casting กับ production ที่มันมันใช่มากๆเลยเนี่ย
อ๋อขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
โดยเฉพาะเรื่องของ production เนี่ยหลายคนชมว่าเอ้ยมันทำถึงมากอะไรเงี้ยความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับ
คือ พี่ปอนเนาะพี่ปอนเขาทุ่มอยู่แล้วฮะคือเขาเป็นคน standard สูงอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นแบบทั้งเรื่อง cast ทั้งเรื่องการถ่ายทำ production การกำกับทั้งหมดอ่ะเขาไม่ปล่อยสักอย่างเลยนะซีรีส์เรื่องนี้ถือว่าเตรียมตัวมา
อืม
pre-production นานมากๆนะครับ
นาน
น่าจะมี 2 ปีเนาะ
ใช่ใช่
นะครับ
เป็นเรื่องบทด้วยครับเรื่องบทที่พยายาม
เรื่องบท
im im improve พัฒนาให้มันดีที่สุด รวมไปถึงความสมจริง
อืม
ถ้าไปสังเกตทุกอย่างพยายามให้สมจริงที่สุด
อืม ใช่ครับผม
ปีเตอร์เป็นไงบ้างเรามือใหม่
ในฐานะน้องใหม่
ในในฐานะฐานะน้องใหม่ในซีรีส์เรื่องนี้
ก็มีความสุขอะพี่ <laughs> ทุกวันนี้มีความสุขเลยแบบในการทำงานอะไรผมก็มีความสุขตลอด ไม่ว่ามันจะบางทีแบบเราก็ถ่ายแล้วมันบางซีนมันจะยากหน่อย แต่ว่าเวลาข้ามมันได้เราทำมันได้ กลับบ้านไปนอนหลับฝันดีแน่
อ่า
เรา
อย่าง
อ่ะ
ท้าทาย
อย่างพี่ๆเขามีประสบการณ์มาหลายเรื่องแล้วพอเราเรื่องใหม่เรามีความกดดันไหมปีเตอร์
มีครับมีมีตามตามธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ว่าก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็ขอผมคอยฟังพี่ๆตลอด คอยขอคำแนะนำอะไรอย่างนี้ในการแสดงให้
น้องเขาน่ารักครับเขาเป็นเด็กใฝ่รู้เขาอยากเรียนรู้อยากรับคำติชม อยากพัฒนาตัวเอง คือเด็กอย่างนี้แหละ ที่แบบเราจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนะครับ
อันนี้คือคำสอนจากผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
การกับผู้ใหญ่
นายก็อายุต่างจากเราไม่เยอะหรอกนายอ่ะ
จากผู้ใหญ่
อ่ะอย่างพี่สน
ครับ
จากพี่สุนเนี่ยเรา
ล่ะ
challenge มากเลยนะเออ
เออ
ครับ
ที่เห็นที่เห็นที่มันมันทุ่มแบบทั้งตัวทั้งกายทั้งกายทั้งใจ
เห็นกันแล้วใช่ไหมครับ
เห็นแล้วทั้งตัว
เห็นแล้วค่ะ
เขินเลย
ทุ่มทั้งตัวจริง
ถามไปถามไปบิดไป
ก็ ก็ทุ่มจริง ๆ ครับ ก็ไม่เคยเล่นเล่นซีรีส์เล่นละครมาก็มี 30 40 เรื่อง
ๆเออ
แล้วก็ไม่เคยทุ่มขนาดนี้นะครับ ก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของผมแล้วกัน แล้วก็เป็นการคือได้ร่วมงานกับ production ที่ดีอะคือผมรู้สึกภูมิใจ ถามว่าอ่ารู้สึกอย่างอื่นไหม ผมรู้สึกผมรู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของความความ production ขนาดเนี้ยเออมันมันมันถ้าจะถอดทั้งทีอะมันต้องถอดอย่างนี้ครับ
เขาพูดเรื่องถอดเหรอ
เอาเข้าเองเลยเหรอ
เอาใคร
เออเข้าเองเลย
เขาพูดเรื่องถอดเหรอ
ใช่ครับ
ประประสบการณ์สิบกว่าปีในความบันเทิงมาใช้ในเรื่องนี้หมดเลยเหรอทุ่มให้กับเรื่องนี้หมดเลยเหรอ
ครับ คือเมื่อวานเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปบอกว่า ผมเตรียมเตรียมตัวในการแสดงเรื่องชายเนี่ยมา 18 ปี ก็คือสะสมสะสมประสบการณ์ในวงการมาใช้ทั้งหมดเลย
เออ
คือเราได้ลองผิดลองถูก ผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้อ่าพัฒนาการเร็วขนาดนั้น แต่ผมก็พัฒนาการในทุกๆทุกเรื่องที่เล่นไปนะฮะลองผิดลองถูกแล้วเราก็เลือกสิ่งที่ดีมาใช้นะครับ ส่วนเรื่องนี้ผมก็ใช้ความเรียกว่าเตรียมตัวเยอะมากแล้วกัน ทั้งเรื่องอาใจทั้งเรื่องกายนะฮะทั้งเรื่องหุ่นทั้งเรื่องเล่นกับ partner ที่ไม่ใช่ผู้หญิงด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อ่าผมรู้สึกสนุกแล้วกันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับ
คนดูก็รอมา 18 ปีเหมือนกันที่จะได้เห็นสนในบทแบบนี้เหมือนกันนะ
คนบทบาทนี้เออ
ครับ ขอบคุณนะครับ
เออ
ก็ขอบคุณทุก
ดีไปเหรอ
ทุกคำชมคำคำติชมนะครับ
เออ
แล้วก็ขอบคุณทุกเอ่อกำลังใจที่ให้ผมและกัน ผมก็ผมดีใจมากๆที่ได้มาเล่นเรื่องนี้
อ่า
และดีใจมากๆที่ทำให้ทุกคนได้
อ่า
enjoy กับซีรีส์เรื่องชายครับ
อืม
ใน EP ที่เหลือจะเห็นอะไรที่หนักกว่านี้อีกไหมสำหรับสน
เข้มข้นครับ
ในซีนแนวไหนอารมณ์ซีน
บอกเลย
อ่าเป็นอารมณ์อารมณ์
ไหน
เข้มข้นครับ
เออ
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 พูดแค่นี้แล้วกัน
ว่าเขาหวั่นว่าจะเสียน้ำตากับแบบคู่เราไหม
อ่า ไหม
อะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิ
อ่า
เออ
ลองดูเองแล้วกันนะครับ spoil ไม่ได้
เออ อ่ะแล้วพี่มา
แต่อย่างของไมค์เอง คนลืมภาพจำคินพอสไปเลยเหมือนกัน
อืม
อ๋อต้องถามคนดูด้วย
คือไม่เหลือแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยความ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 จำในภาพของไมค์ในคินพอสอะไรเงี้ย
คือคือ อ๋อครับจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีในฐานะนักแสดงผมก็ผมก็ถ่ายทอดในมุมที่ว่าตัวบทมันมาอย่างนั้นน่ะก็อยากให้คนดูได้ได้ได้รู้สึกว่าเฮ้ยไม่มันไม่มีภาพจำของอะไรที่มันมาทำให้จินตนาการเขาเมื่อตอนดูมันมันถูกถูกขัดไว้ไงถ้าถ้าดูแล้วรู้สึกว่าไม่เหมือนคินเลยก็ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในในแบบหนึ่งขอบคุณมากครับ
อาจจะเหมือนไมค์ตัวจริงครับอันนี้
แล้วก็
เหมือนแบบตัวจริงมากกว่า
เอามาไปจะเอามาเล่น
อีกมุมหนึ่ง
แต่สิ่งแต่สิ่งที่ challenge เรื่องนี้เพราะว่าโอ้โหนักแสดงแต่ละคนหล่อๆทั้งนั้นเลย
โอ้
โอ้
อย่าง
ดูสิ
ย
ไมค์ภาคภูมิ
อย่าไม้
ผมดู
นะฮะ
ครับเออ
ดิผม ต้องมาสัมภาษณ์ข้างพี่สนใครสิบกว่าปีที่แล้วผมดูทีวีเห็นเขาสัมภาษณ์อย่างหล่อเลยอ่ะผมต้องมาอยู่ข้างเขาอ่ะคิดดูสิ
เดี๋ยวนะ นี่นี่คือคำชมหรือว่า
ชมชมชม
ยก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 
อ๋อโอเคมันมันมี energy แปลกๆนะ
เออชมชม
คิดโอเค ครับ
ก็ก็ต้องบอกว่ามันแต่ละแต่ละบทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของผมที่เล่นเป็นธันวาหรือว่าคนอื่นเนี่ยมีมีเขาเรียกว่ามี character ที่มันชัดเจนมากๆ
อ่า
ผมว่าพี่สนเองเมื่อเทียบกับเรื่องอื่นๆก็ไม่เหมือนเรื่องอื่นๆเหมือนกัน
ครับ
ปีเตอร์เป็นเรื่องแรกก็จะเป็น character แบบนี้ ที่เรื่องอื่นผมก็เชื่อว่าน้องเขาจะพัฒนาแล้วก็ develop ให้มันเป็นอีกแบบหนึ่งได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ
ส่วน EP ที่เหลือความเข้มข้นจะเป็นยังไงฮะที่จะอยากให้คุณไปติดตามต่อ
ผมมันข้นขึ้นอยู่แล้ว
คนมาก
ไม่ไม่ไม่ปล่อยให้ไม่ปล่อยทิ้งไว้กลางทางแน่นอนครับ
ครับ
มีแต่แบบจะข้นเตรียมหัวใจไว้ดีกว่าว่าอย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 ่าวายแล้วกัน เพราะมันมันเข้มกว่านี้จริงๆครับ
เอออย่าวายแล้วกัน
ยังมีอะไรให้ลุ้นอีกไหมฮะพี่มาย
มีสิครับ มีจนวินาทีสุดท้ายเลย
เออ
นะครับ ก็ต้องติดตาม
เออ
spoil ไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันสนุกจริง ๆ ครับ
อืมโอเคงั้นฝากกันนะครับคือคือส่วนส่วนส่วน EP ฝากก่อน
ขอบคุณนะครับ ครับ
EP ที่เหลือเนี่ย
อ่ะฝาก
ฝากอีกสอง EP
ติดตาม
อ่ะ
ก็ตอนนี้ Shine The Series อยู่ที่ EP ที่ 6 เข้า 7 แล้วนะครับเอ่อใครที่ดูแล้วอีก 2 EP ที่เหลือเนี่ย มั่นใจว่าจะรู้สึกตราตรึงรู้สึก ไม่รู้จะใช้คำไหน รู้สึกมันต้องอยู่ในตรงนี้แน่ ๆ ทั้งทุกรสชาติทุกเข้มข้นในทุกมิติรวมไปถึง love scene ที่มันก็จะเข้มข้นขึ้น
ครับ
เรื่องความรู้สึกเรื่องอารมณ์ต่างๆในนั้นอ่ะคือผมอยากจะพูดแต่กลัวไป spoil ถ้าใครที่ดูแล้วนะครับแต่ถ้าถ้าใครยังไม่ได้ดูผมเชื่อว่า Shine The Series จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ทุกคนรู้สึกรู้สึก enjoy กับการได้มีความรักที่ดี
เอางี้แล้วกันผมมั่นใจว่า Shine the Series ถ้าคนได้ดูแล้วอ่ะคุณบอกต่อแน่นอน
อ่
อ่า
จริง ๆนะฮะ
า
ต้องไปดูแล้วจะรู้ว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้นะครับ
พี่ยังสงสัยว่า love scene ยังหนักกว่านี้ได้ พี่มาย
เออ
ดูเอง
เอาจริง ๆ ผมพี่ยังว่ามัน soft ๆนะ
อ่าเขา
เออ
จริง
ฝากฝากช่องทางด้วยค่ะ
พี่หลานน้อยคือซอฟ
ๆ จริงๆ
ช่องทางฝากช่องทาง
ก็ ถ้าอยากเอ่อดูเลเวลตั้งแต่ soft ไปถึง hardcore ภายในเรื่องเดียว ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง 7 HD นะครับ ตอนนี้อยู่ที่จะเข้าเป็น EP ที่ 7 แล้ว
ครับ
หรือว่าดูย้อนหลังแต่ EP แรกจนถึงจนจบแบบ uncensored ได้ที่ WeTV ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครับ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครัับขอบคุณครับ
บ
ถ่ายรูป insert กัน
อินเสิร์ตถ่ายรูปก่อนลูก
ครับอ่าโอเค
ถ่ายรูป insert ก็คือเดี๋ยวค่อยๆมองไปทีละมุมพร้อม
อ่ะถือด้วยถือด้วยกันถือด้วยกัน ถือด้วยกันถือด้วยกัน
ๆ กันนะคะทุกคนต้องนัดกันมองนะอย่าไม่งั้นตามมันจะคนละทาง
insert นะ โอเค เอาเอาเข้า
ฝั่ง
โอเคนัด
ซ้ายก่อน
ซ้ายก่อน
กันนัดกันเอา
ก็ได้ครับ
ค่ะ
ฝั่งซ้าย
โอเคค่อยๆมองไล่ๆมองทุกกล้องนะคะ
ครับ
กล้องนี้นะคะ มือถือนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมือถือค่ะ ขออนุญาตนะคะ